วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง ศึกษาดี มีคุณธรรม นำพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่อาชีพ สุภาพ มีวินัย ใจอาสา โดยการนำของ ดร.กรรณิกา แดนศรีแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคน้ำพอง สภาพทั่วไปและการบริหารองค์การ 1. สถานภาพขององค์กร 1.1 การจัดตั้งองค์การตามระเบียบตามแบบ แบบอวท 01/1 และแบบอวท 03 1.2 การจัดตั้งชมรมวิชาชีพในสังกัดองค์การนักวิชาชีพตามแบบ แบบอวท 01/2 และแบบอวท 04 1.3 คณะกรรมการตามระเบียบองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ตามแบบ แบบอวท 0.2/1 1.4 การปฏิบัติงานต่อเนื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งของคณะกรรมการดำเนินงานตามแบบ แบบอวท 24 แบบอวท 25 และแบบอวท 25/1 สภาพทั่วไปและการบริหารองค์การ 1. เอกลักษณ์ขององค์กร 2.1 ป้ายชื่อองค์การระดับสถานศึกษา ขนาดความกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 240 เซนติเมตร ตราองค์การขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 30 เซนติเมตร ชื่อองค์การ 2.2 ธงองค์การสีเดียวกับสีของธงสถานศึกษา มีขนาดกว้าง 80 เซนติเมตร ยาว 120 เซนติเมตร ปักตราสัญลักษณ์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่น้อยกว่า 30 เซนติเมตร และด้านล่างปักชื่อสถานศึกษาแนวตรงอยู่ใต้สัญลักษณ์อวท โดยปักชื่อภาษาไทยด้านหนึ่ง และภาษาอังกฤษอีกด้านหนึ่ง 2.3 คำขวัญ เรียนเพื่อรู้ สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะอาชีวบริการ สร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคมสมดุล สู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน 2.4 การปฏิบัติงานต่อเนื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งของคณะกรรมการดำเนินงาน ตามแบบ แบบอวท 24 แบบอวท 25 และแบบอวท 25/1 2. เอกลักษณ์ขององค์กร 2.5 คำปฏิญาณ ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะบริการสังคมด้วยจิตสาธารณะอย่างแท้จริง ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในคติพจน์ และปฏิบัติตามคำขวัญด้วยหลักจรรยาบรรณวิชาชีพขององค์การตลอดไป 2.6 เครื่องแบบคณะกรรมการดำเนินงาน เสื้อสูทแขนยาวสีกรมท่า เนคไท สีประจำสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปักตราองค์การขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 7 เซนติเมตร ที่อกเสื้อด้านซ้าย 3. การจัดสำนักงาน 3.1 สำนักงานองค์การเป็นสัดส่วน 3.2 โต๊ะ เก้าอี้ สำหรับการทำงานตามตำแหน่งและการประชุม 3.3 วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องใช้สำนักงาน 3.4 การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในสำนักงาน 4. เอกสารในสำนักงานองค์การตามระเบียบงานสารบรรณ แผนปฏิบัติงานและโครงการขององค์การชมรมวิชาชีพ และกิจกรรมชมรมอื่น โดยจัดทำเป็นรูปเล่ม แยกออกจากแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา 5. แผนภูมิ ป้ายนิเทศ 5.1 แผนภูมิคณะกรรมการบริหารองค์การตามระเบียบและแนวปฏิบัติองค์การ 5.2 แผนภูมิคณะกรรมการดำเนินงาน 5.3 แผนภูมิ ตาราง สถิติอื่น ๆ ปีปัจจุบัน 5.4 แผนภูมิตารางปฏิทินปฏิบัติกิจกรรม 5.5 บอร์ดประชาสัมพันธ์ขนาดความกว้าง 60 เซนติเมตร 120 เซนติเมตร 6. การเงิน 6.1 งบประมาณในการจัดกิจกรรม มีแผนการใช้เงินตามที่ได้รับการจัดสรรจากสถานศึกษา 6.2 หลักฐานการขออนุมัติใช้เงิน ตามแบบ แบบอวท 20 6.3 บัญชีรายรับรายจ่ายเป็นปัจจุบันตามแบบ แบบอวท 21 6.4 ทะเบียนคุมการใช้เงินกิจกรรม ตามแบบ แบบอวท 23 6.5 การสรุปรายงานฐานะทางการเงินขององค์การ ต่อประธานคณะกรรมการบริหารองค์การ ตามแบบ แบบอวท 23 7. ครูที่ปรึกษา 7.1 การประกาศแต่งตั้งครูที่ปรึกษาคณะกรรมการดำเนินงานองค์การ ตามแบบ แบบอวท 13 7.2 การปฏิบัติงานภายใต้บทบาทที่ได้รับมอบหมาย 8. คณะกรรมการชมรมวิชาชีพ คณะกรรมการดำเนินงาน และสมาชิกองค์การ 8.1 การได้มาซึ่งคณะกรรมการดำเนินงาน ชมรมวิชาชีพ ตามแบบ แบบอวท 07 แบบอวท 07/1 แบบอวท 08 และแบบอวท 09 8.2 การได้มาซึ่งคณะกรรมการดำเนินงานองค์การ ตามแบบ แบบอวท 11 แบบอวท 11/1 แบบอวท 12 และแบบอวท 13 8.3 การเป็นสมาชิกใหม่ขององค์การ ตามแบบ แบบอวท 10 และแบบอวท 26 9. การจัดประชุมวิชาการองค์การระดับสถานศึกษา 9.1 มีแผนงานโครงการ 9.2 คำสั่งมอบหมายหน้าที่ ตามแบบ แบบอวท 31 การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข 1 1.1 แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม 1.2 แผนเสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการ 1.4 แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรม 1.5 แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2 2.1 แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ 2.2 แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 2.3 แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ 2.4 แผนพัฒนาความรู้และความสามารถทางวิชาการ 2.5 แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล ภายใต้คติพจน์องค์การนักวิชาชีพแห่งประเทศไทย มีคุณธรรม ล้ำเลิศความรู้ เป็นผู้ชำนาญ บริการดีเยี่ยม